ยังเอา
แล้วสถานีครับหน้า
เป็นไปได้ว่ามาเมื่อคืน
แล้วสถานีเจ๊ของเรา
ที่ไหน
หน้าพักหน้าพัก
ตายแล้วที่ทางแกเอารถตู้หลบไป
ถ้าสมมติว่ามันโฮไว้นานวันสองวันมันจะมีปัญหาว่าพวกนี้เนี่ยถ้ารีบ มันเป็นไปได้ว่า
ก่อนหน้าวันสองวัน เรื่องนั้นมาแล้ว ก็มันก็เป็นพักอยู่มันไปเป็นรอบเป็นรอบที่อาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งเสาร์อาทิตย์ก็อยู่รับเสาร์อาทิตย์ก็อยู่รับ ไม่ได้อยู่นาน
คุณมีหน้าที่ลักลอบเข้ามาคุณมีอยู่ ขับรถตู้ไปที่หน้าโรงพักไป แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแถลงข่าวจะได้เนี่ยจบเลยเราจะ ไปอย่างอื่นไม่เดียวกันตอนนี้
เกี่ยวตอนนี้เร็ว เคยเคยทำบ่ที่นี่เคยทำบ่ มันเคยทำมาก่อน นี่ครั้งแรก ครั้งสองแล้วครั้งแรกไหน
ตาเขาเปลือกดีกว่า ไอ้แสนนี่ขับรถห่างจากเขาไกลก่อน
ไกลครับครับด้วยกันไปนะ
ด้วยกันไปก่อน
ครับ
ไงไอ้แสนนำนี่ก่อนเขาเขาเขาตัวก้นไอ้แสนไปก่อน
ครับครับ
เอาตัวก้นไอ้แสนไปเนาะ ว่าเขาเห็นก่อนต่างด้าวในรถของไอ้ชายเห็นก่อน
นั่งนั่งในรถไอ้ชา
อ่า
ทำไมเห็นนะ
แต่ว่ารถมันตัวไป
ถ้าแบบรถมันตัว
มาปุ๊บเนี่ย นะบ้านไอ้ชาเนี่ย นะ พอไปถึงบ้านไอ้ชาไอ้ชาเนี่ยจะได้
ใช่ว่าจะเข้าเข้าเข้ามาจอดแล้วเข้ามาจอดเลย
ไอ้ชาบอกคือเข้ามาจอดเลยพอเขาเข้ามาจอดเลยเนี่ย
ผู้ระบุข้อมูลนะครับเข้าพื้นที่ค้นหานะครับ ซึ่งเบื้องต้นจากการซักถามนะครับเขต อำเภอแม่สายตำบลโป่งผานะครับแล้วพากันเคลื่อนย้ายหลบเลี่ยงการตรวจด่านของตำรวจ มารวมตัวกันอยู่ที่เขตตำบลสันทรายอำเภอแม่จันทร์นะครับแล้วก็สู่ครับ ครับก็มา ซักถามกันนะที่สภ.แม่จันทร์นะผู้หญิงยี่สิบหกชายสิบหก ครับมีรถนำทางหนึ่งคัน เป็นรถ รถตู้สองนะครับก็ตาม เบื้องต้นเป็นอย่างนี้ส่วนรายละเอียดซึ่งเราก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนและก็ซักถาม สำหรับผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองซึ่งอยู่ในรถตู้คันนี้อยู่ เอาเป็นเบื้องต้นอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับครับพี่น้องสื่อก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะจะดูรายละเอียดทางกัน
ท่านท่าน ซุกซ่อนอยู่ในรถตู้นะครับ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ นะครับถ้าคันนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็มีซุกซ่อนอยู่ทั้งหมดนะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนนะครับ
แล้วก็ทราบข่าวว่ามีการจับกุมการขนแรงงานต่างด้าวนะครับเป็นรถตู้สองคันที่ท่านได้เห็นนะตอนนี้กำลังจะแถลงข่าวกันที่หน้าสภ.แม่จัน นะครับซึ่งทราบว่า มีการขนข้ามจากช่องทางที่ผิดกฎหมาย นะครับมา พักกันอยู่แถว บ้านน้ำจำแต่แล้วก็เคลื่อนย้ายจากน้ำจำมาที่ตำบลสันทรายอำเภอแม่จันเพื่อเตรียมที่จะเคลื่อนย้ายหลบเลี่ยงเส้นทาง ด่านตรวจต่างๆเป้าหมายที่ทราบคือจะไปที่พะเยาเป็นรวมตัวพะเยาครั้งนี้เลยเข้าส่วนกลางข้อมูลครับเป็นเบื้องต้น ซึ่งตอนนี้รายละเอียดก็ได้มีการสอบถามผู้นำพาอะไรเบื้องต้นคนขับเป็นข้อมูลคร่าวๆซึ่งเดี๋ยวก็จะแถลงข่าวพอคร่าวๆส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่า แรงงานต่างด้าวยังอยู่ในรถตู้นะสองคันนี้ก็มีอยู่สองคน ทราบว่ามีผู้ชายสิบหกหญิงยี่สิบหก ซึ่งเรายังไม่ได้ซักถามเลยซึ่งเดี๋ยวจะเข้าที่ โอ คิว ที่กองร้อยตชดสามสองเจ็ด ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่จะถามว่ามาตอนไหนอะไรอย่างไร เข้ามาช่องทางไหนซึ่งก็จะมีการขยายผลสอบสวนสืบสวนสอบสวนหา ผู้นำพาต่อไปรวมถึง กฎหมายทุกฉบับที่เราจะมีอยู่แต่ลักลอบเข้าเมืองฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตาม พรบควบคุมโรคติดต่อจนถึงการนำพาหรือแม้แต่เรื่องการค้ามนุษย์พวกนี้กมจก็จะมา เดี๋ยวก็จะแถลงข่าวรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ครับ ก็เป็นการประสานงานอย่างเข้มข้นระหว่างพลเรือนตำรวจทหารภายใต้ร่มของกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายใน ของจังหวัดเชียงรายครับ นะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะร่วมกันนะครับสืบสวนหาข่าว มาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับจนกระทั่งนะครับเราได้ได้ข้อมูลเบาะแสว่าวันนี้นะครับวันนี้ช่วงเช้านะครับมีความเคลื่อนไหว ที่บ้านของเป้าหมายนะครับในเขตอำเภอแม่จันทร์มีรถตู้มารวมกันนะครับจำนวนสองคันแล้วมีรถกระบะนะครับแปลกนะครับแปลกอ่าเป็นเป็นคันที่ไม่เคยที่มาบ้านหลังนี้มาก่อนนะครับก็ท่าทางน่าจะมีพิรุธก็เชื่อว่าน่าจะมีการลักลอบขนคนต่างด้าวประกอบกับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับก็เป็นข้อมูลที่ทุกฝ่ายนะครับพยายามที่จะประสานข้อมูลกันจึงสนธิกำลังนะครับทั้งทหารทั้งตำรวจนะครับทั้งปกครองเข้าไปบริเวณ ถนนที่ออกจากบ้านของ นายปรีชานะครับซึ่งเป็นคนแม่จันทร์ นะครับหลังจากที่เขามารวมกันได้สักพักหนึ่งนะครับรถทั้งสามคันนะครับทั้งรถนำด้วยนะครับซึ่งเป็นรถกระบะและรถตู้นะครับอีกสองคันก็ทยอยกันออกจากบ้านของนายปรีชา ทยอยกันออกมาได้ประมาณสักสาม สามกิโลเมตรนะครับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เข้าไปแสดงตัว ที่จะตรวจค้นรถตู้ทั้งสองคัน ก็ปรากฏพบว่ามีคนต่างด้าวชาวเมียนมาอยู่ในรถตู้คันละยี่สิบเอ็ดคนนะครับรวมคนรวมคนเมียนมานะครับที่ เข้าอยู่ในรถตู้ทั้งหมดจำนวนสี่สิบสองคน นะครับ จึงได้มีการ จับกุมตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราก็สามารถจับรถนำได้นะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าสี่นะครับได้หนึ่งคันแล้วรถตู้อีกสองคันผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะครับว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่า เขาเศรษฐกิจไม่ดีนะครับต้องการที่จะไปส่งในเขตจังหวัดพะเยาเท่านั้นนะครับได้ค่าจ้าง ต่อคันนะครับต่อเที่ยว ห้าพัน บาทนะครับ
ขายโทรศัพท์
ไม่ไม่ต้องมาโทษ ได้ตังค์เท่าไหร่ได้ตังค์เท่าไหร่
แสดงวันนั้น
ผมไม่มีตังค์เลยครับ
ค่าจ้างค่าจ้าง
จ้างหัวเออหมื่น
ได้กลับมาไหม
แล้วเขาจ่ายให้เราไหม
เออ
แทนโทรศัพท์ก็ ได้
มันเนื้อได้ไปชวนกันมา
นี่
เจ็ดพัน
ถ้ารู้
อืม
จำพี่เขาได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับจำได้
เช้ามาอีกมาเมื่อเช้าหรือมาเมื่อคืน
มาเมื่อเช้านี่นะ
กี่โมงเข้ามากี่โมง
ประมาณ ตีสี่
ตีสี่เข้าช่องไหนช่องเดิมไหม
ไม่ใช่
ช่องไหน
ช่องไหนผมจำไม่ได้อะ
เฮ้ยไม่ได้
เองต้องรู้เลย
ต้องรู้ เดินเดินมาไกลไหม
นั่งรถ
นั่งรถมาไม่เดินเดินข้ามแดนอะเดินมาไกลไหม
ก็เดินประมาณ เป็น
เออ
น้ำลึกไหมน้ำ
น้ำน้ำไหม
น้ำไม่อยู่
น้ำลึกโอเคตกเรียงหอม แต่ไม่ได้เข้าจุดเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ จุดเดิมมันเข้า
มันบอกว่ามันจะส่งพวกนี้ไปกรุงเทพเสร็จแล้วมันก็กลับมา
อันนี้นี่คือคือพาพาพวกนี้ไปใช่ไหม
ผมไม่ได้พาไปครับ
ไม่แน่นอนเลยเนี่ยดูว่าทาง
ผมไม่ได้พาไป
ตอนนั้น
เออ
ตอนนั้นที่